ระหว่างวันที่ 7 8 13 16 และ 28 พฤษภาคม 2568 คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดโครงการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาตามมาตรฐานผลการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา 2567 ในรูปแบบของการจัดโครงการอบรมระบบ Hybrid Meeting โดยภายหลังเสร็จสิ้นในโครงการหลักสูตรของคณะวิทยาการจัดการ จะได้รับการปรับปรุงรายวิชาตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ คณะกรรมการบริหารหลักสูตรและผู้เกี่ยวข้อง จะได้มีการทบทวนผลการเรียนการสอน เพื่อที่จะได้มีการวางแผนการบริหารงานหลักสูตร ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายในและภายนอก ซึ่งประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สำเริงไกลวงศ์จากคณะศิลปศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วาสิตาเกิดผลประสบศักดิ์ ผู้ช่วยคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุนทรีวิพัฒน์ครุฑ หัวหน้าวิชาเอกการจัดการคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิยพงษ์แดงขำ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมการสื่อสาร และสารสนเทศ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม อาจารย์ชยานุชบุญพระเกต หัวหน้าสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คทาวุฒิศรียา อาจารย์ประจำสาขาวิชาพละศึกษา คณะครุศาสตร์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวรรณาพันแสง อาจารย์ประจำวิชาเอกภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เป็นวิทยากรในการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยในวันที่ 7 พฤษภาคม 2568 เป็นการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หลักสูตรใหม่ พ.ศ. 2565 วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 เป็นการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล และหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาบริหารธุรกิจ วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เป็นการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เป็นการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของหลักสูตรบัญชีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี และในวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เป็นการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ